Tower. เสือสมิง You have defeated your team has destroyed a tower. Onslaught.
ต้อนรับสู่ อาร์ โอวี
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง TanTai Channel นะครับผมนะแล้วก็
เตรียม ตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
วันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กับลิเลียนา skin เสือสมิงนะครับผมอ่าวันนี้ผมก็มารีวิว
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
skin นี้นะครับเพราะว่าเพิ่งได้มาเลยนะครับก็ อ่าเป็น skin ที่สวยนะคือถ้าเกิดดูภายนอกเนี่ยอันนี้คือสวยนะครับแล้วก็
กลิ่นมนุษย์
skill หนึ่งก็สวยเช่นเดียวกันนะครับผมตอนแรกที่เข้าใจว่านึกว่าเป็นแบบ skill ทั่วไปนะครับเปลี่ยนแค่รูปร่างเฉยๆแต่ที่จริงเปลี่ยนทั้ง skill เลยนะถือว่าใช้ได้เลยนะครับแถมเป็น skin แจกฟรีด้วยนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปรับกันนะครับผมนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อ่ะก็พูดถึง rune ลิเลียนากันดีกว่าลิเลียนาเนี่ยผมจะใช้ rune เป็นสองสายนะครับสายแรกจะเป็นสาย damage นะก็คือเป็น Desolate Spirit แล้วก็ Strength นะครับส่วนสายที่สองเนี่ยจะเป็น Desolate Spirit Secret นะครับผมนะอันนี้จะเป็นสายสมดุลนะครับได้ทั้งพลังเวทแล้วก็ลด cooldown ด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ยืนเลนเจอกับลัมเบอร์นะครับยืนเลนคู่กับลัมเบอร์นะแล้วส่วน
เนี่ยเหรอ
กำลังไป
อ่าเราก็ชนเลนกับอ่ายูเอะแล้วก็เทนนะครับผมอันนี้ดูเหมือนเซนิตจะไม่รอดนะครับเพราะว่าสูงไปนะเราก็เลยอ่ะ
สิ่งที่เจ้าต้องการ
ถอยก่อน
ทำได้แค่ poke นะครับทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้นะฮะ ลิเลียนาเนี่ยเป็นฮีโร่ late game นะครับ จำเป็นที่จะต้องใช้เงินและของระดับหนึ่งนะครับเขาถึงจะแรงนะแล้วก็ skill หนึ่งลิเลียนาเนี่ยต้อง poke ให้โดนสองตัวนะครับถึงจะเพิ่ม damage มากขึ้นนะครับ
ฝากดูแลป้อมด้วย
ถ้า poke ได้แค่ตัวเดียวนะครับมันก็จะเล่นลำบากหน่อยโอ้ยอันนี้ผมโดนชนผมต้องถอยก่อน อันนี้หนึ่งสองโอเคอูแต่นี่อูยูเอปา skill โดนนะถ้าเกิดปา skill ไม่โดนผมว่าผมรอดอยู่ แต่ก็ flick ไม่ทันด้วย
โจมตี
จังหวะนี้ก็ตายไปครับไม่เป็นไร เพิ่งต้นเกมนะครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ป่าแห่งจิตใจ
พลาดกันได้ครับมันพลาดกันได้ เทนเหลือเลือดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้เห็นแบบๆใน
โจมตี
map อันนี้ก็ poke เช็ค map นะครับอันนี้เราลงไปเลนล่างนะ มาเอามังกรนะครับให้ไบร์ทเอามังกรไปส่วนเราก็ poke ได้แค่นี้แหละครับ <laughs> แล้วก็ไปเคลียร์นะครับเคลียร์เลนกลางต่อนะ
เจ้า ปรารถนาสิ่งใด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อำนาจ
โอ้โห
ชื่อเสียง
โอ้โหแล้วเพื่อนก็มาแย่ง creep กันอย่างนี้สามตัวอย่างนี้ก็แย่งเวลเราสิครับพี่
เลือดเหลือน้อยแล้ว
โอเค แล้วก็บอกเซนิตนะครับติ๊กในแผนที่นะว่าอันตรายนะครับ ก็คือเขามาเติมนะ ถ้าเซนิตลึกเราจะไม่ซ้อนไม่ทันนะครับ อันนี้เวเลสเหลือเลือดนะครับอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเรา poke ได้แค่หนึ่งสองแล้วตอนนี้ เออ เล่นลิเลียน่าครับคือพยายามที่พยายามที่จะแบบ poke ให้โดนสองตัวมันจะดีที่สุดนะครับเพราะว่า ถ้า poke โดนสองตัวเสร็จแล้วเรา ulti เข้าไปแล้วข่วนอ่ะมันจะสร้าง damage เจาะแท้งยังละลายเลยนะครับ พยายาม poke ให้โดนสองตัวนะ แต่การที่ poke โดนสองตัวสำหรับผมมันก็ค่อนข้างยากอยู่นะครับเพราะว่าเขาเห็นเราเขาก็หนีแล้วนะบางที
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เลนกลางเหมือนมีประเด็นเอ้ยเลนล่างเหมือนมีประเด็นนะเราต้องรีบไปนะครับอุ้ยโอ้โห knock up สวยมาก เฮ้ยโอ้โห skill หนึ่งไปนู่นเลย
เสือสมิง
อ้าวเฮ้ยเรียบร้อยไหมไม่ตายนะครับอืมผมต้องถอยเลยนะ โอ้อีลินไม่ตายฮะ ถ้าเกิดตายนี่โอ้โหโอเคเลยอะถ้ามันตาย อุ้ยอุ้ยโอ้โหโป๊กไม่หยุดหนึ่งสองเนี่ยเห็นไหม มันจะขึ้นแถบวงตรงนี้นะแล้วถ้าเกิดข่วนนะถ้าเกิด ulti เข้าไป skill หนึ่งมันจะแรงขึ้นนะครับอุ้ยอุ้ยไม่ได้ว่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ข่วนตบอืมไม่ได้นะครับอืม <coughs> เหมือนเมื่อกี้เรียง skill ผิดด้วยนะ อันนี้เราต้องกลับบ้านเลยนะครับ เลือด mana ไม่มี อยู่ไปก็ทำอะไรไม่ได้ เซฟิสเหมือนจะมาเอาไวโอนะตอนนี้ไวโอหนีรอดไหมไม่รอดนะครับโดนเซฟิส ulti ตายไปนะ
สิ่งที่เจ้าต้องการ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เราก็มาเคลียร์กลางนะครับเอาเงินนะ แต่กลางเคลียร์ไปแล้ว เอายูเอหนึ่งสองไม่โดนนะครับ อืม
เสือสมิง
ฮึบโอ้โหจะแย่งปูก็ไม่ได้นะครับเวเลสมันห่วงอะไรนะแล้วก็เดินหลบแบบดิจิตอลเลยอย่างนี้เรียบร้อยนะฮะหลบเวนอมเขาได้นะเราไม่ตายด้วย ถ้าเมื่อกี้หลบเวนอมไม่ได้อาจจะตายนะครับเพราะว่ายูเอมัน poke แรงอยู่แล้วนะ อันนี้ผมก็ skill หนึ่งเช็คพุ่มไปนะครับ
กำลังไป
skill หนึ่งของลิเลน่าใช้เช็คพุ่มก็โอเคนะถ้าเอ้ยเดี๋ยวก็หนึ่งหนึ่งสองตายไหมสวย เออถ้าเกิดเราระแวงอันไหนครับ skill หนึ่งลิเลน่าเช็คพุ่มได้นะ
ยักษ์คำราม เสือสมิง
โอเคเคลียร์กลางเสร็จแล้วเราลงไปล่างกัน ดูซิว่าจะมีประเด็นอะไรอีกไหมเทนอยู่นี่ อีลินก็ยังอยู่ในป้อมนะครับ
โจมตี
เจ้าล่ะ
อืม poke skill หนึ่งใส่เทนเทนก็ยังหนีอยู่นะ
ปรารถนาสิ่งใด อำนาจ
อันนี้เราได้มังกรนะ
ชื่อเสียง
โอเค
กำลังไป
สกอร์ตอนนี้สี่ต่อห้านะครับ
ยักษ์คำราม
ฝากดูแลป้อมด้วย
ได้บูมติ๊กแล้วต่อไปนะครับจะขึ้นเป็นตัดเลือดนะเพราะว่า
กำลังไป
มีทั้งเทนทั้งเวเลนนะครับแล้วก็อีลินนะมันดูดเลือดได้นะครับ อีลินถ้าออกพวกคาถาดูดเลือดหรือ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
skill มันนะมันดูดเลือดได้นะครับเอามาซัดเทนพวกนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ค่อยขึ้นมงกุฎทีหลังนะเอาทำเพื่อทีมก่อน ให้ทีมเราเล่นง่ายก่อนนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยได้ไหมไบร์ทเอาไหมไหม ตามสุดนะตามสุดตามสุดไบร์ทน่าจะได้นะครับ ข่วนเรียบร้อยนะครับผมได้นะครับ <laughs> อ่าต่อไปนะครับไปเล่นเวเลสต่อเลยนะ ปุ๊บกลายร่างเป็นร่างคนแล้วก็โป๊กไปนะครับร่างหมาป่านี่เอาไว้แบบแปลงหนีหรือไม่ก็แปลงหาจังหวะเข้าดีๆแล้วค่อย ulti ดีกว่านะครับร่างหมาป่านะเพราะว่ามันต้องเอาตัวเข้าไปแลกนะ ปุ๊บตบตบตบชาร์จแต่ว่าแข็งก่อนนะครับ <laughs> ผมแข็งก่อนนะ โอเค ก็ถอยออกมาแล้วก็ล่ออีลินนะครับเพราะว่าเซนิตเขาอยู่มาเขาอยู่กลางเนี่ยเห็นไหมเขามาละ เซนิตทุบปุ๊บเราโป๊กช่วยเขานะครับเรียบร้อย เออเมื่อกี้ก็ล่อให้ล่อให้อีลินมันอยู่กับเรานะครับอันนี้เอาเทนเหลือเลือดแค่นั้นมาทำไมครับ มาทำไมครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เรียบร้อยครับขวดตายไป อันนี้ก็ skill หนึ่งโป๊กไปนะครับอืม โอ้โหแต่เวเลสกับเซฟิสเนี่ยเวนอมมาแล้วเอ้เวเลสนี่เวนอมมาแล้วนะ อันนี้เราถอยกลับไปรีเลือดรี mana นะครับเพราะว่าเซนิตเขาเอาเลือดหลังป้อมเราไปนะเราเลยไม่มี mana เล่นนะครับ mana ถึงมี หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าการเราเรามี mana เต็มไว้ก่อนดีกว่านะครับ
เนี่ยเหรอ สิ่งที่เจ้าต้องการ
โอเค ก็ตอนนี้เราก็ลงไปเลนล่างก่อนนะเออเดี๋ยวเคลียร์กลางก่อนตอนนี้ก่อนลงไปล่างก็ต้องเคลียร์กลางก่อนดีกว่าครับเพื่อไม่ให้เงินเราตามนะ โอเคเคลียร์กลางเสร็จแล้วนะ อันนี้เราเคลียร์กลางเสร็จแล้วก็ลงไปล่างเลยนะครับล่างเนี่ยก็จะมีสามตัวนะจากใน map ก็จะมีเวเลสมีอีลินแล้วก็มีเทนนะครับ อันนี้เราก็ stun ใส่เวเลสไปก่อน อันนี้เทน ulti ไปแล้วนะ โอเค skill หนึ่งไม่โดนสองตัวนะครับ อันนี้ไบร์ทมาเติมแล้ว ก็ให้ไบโอยิงไคป้อมไปนะตอนนี้อู้แต่ยูเอ็ม poke แรงอ่ะ เออ slow ไปผมก็ poke หนึ่งสองเอ้ยโอ้โหอีลินไอยูเอล้ำ โอ้โหจะตายจะตายจะตาย โอเคได้ยูเออยู่นะครับไอ้ได้อีลินอยู่นะได้ยูเอด้วย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
สวยเลยสวยเลยเราได้ป้อมล่างแน่นอนครับผมอันนี้เราก็กลับไปรีนะ
เจ้าล่ะ ปรารถนาสิ่งใด
โอเคอีกไม่กี่บาทก็ได้ตัดเลือดแล้วนะครับ
อำนาจ ชื่อเสียง หรือเงินทอง
เลนล่างโอเคตัดเลือดมาละ แล้วก็ออกเป็นมงกุฎได้เลยนะครับอันนี้ไบค์ก็เอามังกรได้นะ ก็ทำให้เรามี damage มากขึ้น เลนกลางก็ยังไม่มีการ fight กัน ได้แค่โป๊กโป๊กไปอย่างเดียวอุ้ยถ้าเกิดโดนเมื่อกี้นี้น่าจะเจ็บ
กลิ่นมนุษย์
จนกลับบ้านเลยนะเมื่อกี้ โอ้โห
จงหยุด
เล่นไหมเพื่อนจะเล่นไหมดูก่อนนะครับ
รวมตัว
เหมือนจะได้บวกกันเร็วๆนี้เอาเฮ้ยเทนไถเซนิตมาโป๊กสอง โอ้โหแต่ข่วนไม่ได้นะครับเขาอยู่ในป้อมนะ
An ally has been defeated.
ปุ๊บแปลงเป็นคนโป๊กหนึ่ง อุ้ย อุ้ยยูเอโป๊กอย่างแรง โอเคเรากดรอ ulti ไว้นะเพื่อยูเอจะยิงเช็คนะเรียบร้อยเห็นไหมยิงเช็คจริงด้วย sense มันแม่นนะฮะยูเอตัวนี้ โอเคแล้วก็กลับไปรีนะครับ เมื่อกี้นี้เข้าไปโป๊กสองแล้วนะครับแต่ว่า skill เข้าไปไม่ได้นะ เพราะว่าเขาอยู่กันเยอะมากเข้าไปอาจจะตาย อ้าวไบโดนปิดไหมไม่โดนนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเรา
เฮ้ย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 เซฟิสใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ถูกโจมตี
โอ้โหเซฟิสกระโดดใส่เราเลยนะเมื่อกี้เหมือนนางแค้นอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ย เซฟิสนี่เรียบร้อยครับเซฟิสไม่รอดนะ เทนก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับต่อไปปิดอีลินนะครับ
เคลียร์ creep เลนมังกร
เอาอีลินเอาอีลิน
Your team has destroyed a tower.
เอ อ ตายไหมเรียบร้อยนะครับไม่รอดนะโดนเราตวัดหางทีก็ล่วงแล้วนะครับ อันนี้เราก็กลับไปเติมเลือดเติม มานา
Your tower has been destroyed.
แล้วก็ค่อยอ่า รู้สึกว่าไม่ต้องไปแล้วแหละเพราะว่ามีเวเลสตัวเดียวเขาน่าจะกันบ้านไม่ได้
Your team has destroyed a tower.
ถอย
ก็ผมว่าน่าจะน่าจะชนะน่าจะจบละ โอเค เฮ้ยแต่แบบไม่มีคนยิงบ้านเอาไวโอเอา เอางานงอกไม่มีคนตีบ้าน แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว ไวโอยิงโอ้โหโดนเทนสับหัวนะ สับเป็น true damage เลย เอาไวโอไวโอยิงหน่อยยิงป้อมหน่อย
Your team has destroyed a tower.
ยิงยิงป้อมไวโอยิงป้อมยิงป้อมนั่นแหละเรียบร้อยครับชนะไป